อ่ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยเนาะ อ่าแล้วถาก็แบบเริ่ม stream stream นะอยากจะไลฟ์แบบพร้อมกันสองช่องทางนะคะแล้วก็ จะได้ไม่ต้องเหนื่อยได้เหนื่อยเหนื่อยครั้งเดียวเนาะเพราะให้ความรู้เรื่องบัญชีการเงินภาษีประกันและการลงทุนในกองทุนรวม นะคะทุกวัน มีมีเวลาก็เริ่มไลฟ์ต่อเนื่องกันแล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะขอบคุณสำหรับการเคาะจอเคาะใจด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ อ่าตอนนี้ผู้ชมก็เริ่มเข้ามากันแล้วนะคะเพิ่งเปิดไลฟ์มาหนึ่งนาทีนะคะที่ผ่านมาเนาะ แล้ววันนี้มาคุยเรื่องบัญชีกันก่อนละกันเนาะคุยเรื่องบัญชีก่อนเดี๋ยวคุยเรื่องบัญชีเสร็จคุยเรื่องการเงินแล้วคุยเรื่องภาษีต่อ นะแล้วค่อยคุยเรื่องประกันแล้วก็การลงทุนในกองทุนรวมนะคะ บัญชีก็คืออยากให้ทุกคนน่ะนะใครที่เป็นแบบเจ้าของกิจการก็ดีใครที่แบบทำ ทำธุรกิจพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็ดีเนาะอาจจะเพิ่งเริ่มมาสร้างตัวตนในใน TikTok นะหรือว่าในแฟนเพจ